สวัสดีครับ สำหรับคลีนชีตเกมที่สี่ของของผมนะครับ มันก็เป็น เป้าหมายส่วนตัวที่ว่าที่แบบ เราก็อยาก เก็บคลีนชีตให้ได้มากที่สุด แล้วก็มีเป้าหมายของตัวเองครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรา ต้องการให้ทีมมัน เก็บชัยชนะครับ แต่ว่าถ้ามันคลีนชีตแล้วเกมมันชนะด้วยมันก็จะเป็นอะไรที่มัน perfect ครับ ลูกที่ เซฟสองสองลูกใช่ไหมครับ มันก็ที่จริงมันก็เป็นหน้าที่ของของผู้รักษาประตูนะครับที่ต้อง ป้องกันประตูหรือเซฟลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจังหวะถ้าจังหวะนั้นมันมันมันเป็นจังหวะช่วงวินาทีครับ เราก็ เป็นปฏิกิริยาของเราด้วย แล้วก็เราก็ เขาเรียกอะไรมันมันมันต้อง ป้องกันประตูไม่ให้ป้องกันลูกบอลไม่ให้เข้าประตูครับใช่แล้วก็ส่วนอาการบาดเจ็บก็ ที่จริงมันก็มีแบบตึงๆแบบเจ็บเพราะมันเตะเตะบ่อยครับแมตช์ที่แล้วแต่ว่า เราก็ไม่อยากเปลี่ยนตัวออกหรือว่าเพราะว่าเราก็อยากช่วยทีมนะครับ ครับผม เรื่องตามหลังเพลย์ออฟห้าแต้มผมคิดว่ามัน มันขึ้นอยู่กับเราอะครับที่จริงมัน เพราะว่าเรา มีโอกาสเยอะครับแต่ว่าเราเราเราเก็บโอกาสตรงนั้นไม่ได้ครับแต่ว่าเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าผมคิดว่าศักยภาพของทีมอะ มันมันน่าจะไปถึงตรงนั้นได้ครับสุดท้ายมันก็อยู่ที่ทีมเราครับที่ว่าจะ เก็บรายละเอียดหรือว่าเก็บผลการแข่งขันที่เหลือ ได้มากน้อยแค่ไหนครับ ส่วนเรื่องของฟอร์มของกระบี่นะครับ ผมว่า ตั้งแต่เริ่มเริ่มเลขสองมานะครับผมคิดว่าเขามีผลการแข่งขันที่ดี แต่ว่าการที่เรา มัวแต่พะวงผลการแข่งขันนะครับผมคิดว่าเราเราคงไม่ได้ไปต่อผมคิดว่าเราเราต้องโฟกัสกับทีมตัวเองก่อนส่วนเรื่องฟอร์มดีหรือไม่ดีผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ สถิติของของเกมมากกว่าครับ ครับก็ ว่า แฟนบอลเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับที่ว่าอยู่ที่ กระบี่หรือว่าที่ว่าเดินทางไปจากเชียงใหม่ไปกระบี่ก็ขอให้ เป็นกำลังใจให้นักเตะครับแล้วก็พวกพวกเราเชียงใหม่ เอฟ ซี จะพยายามเก็บสามแต้มให้ได้ครับ สุดท้ายก็ฝากติดตามเพจสโมสรฟุตบอลเชียงใหม่ เอฟ ซี แล้วก็ไลน์ช็อป ด้วยนะครับ